ยิงดำดงก็จริงครับแต่โดนมัสวินเต็มๆเลย
ติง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  ติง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 โอ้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 ฉันขาเกับฉีกเลย ฉีกแล้วยุงเลยนะพี่
โอ้ย
ฉีกโอ้เลือดใครวะนั่นนะ เลือดใครเต็มเลยนะ หน้า หน้าหน้าเลือดใคร เฮ้ย เฮ้ยโดนยิงเลยน่ะ เฮ้ย ตายห่าแล้ว ตายแล้วเฮ้ย เว้ย ปก่อน
ดำด
เดี๋ยวไปหนึ่ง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 เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเออบ๊อบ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 อะไรนั่นน่ะ
ง
โอ้ยขออภัยทีดมพี่ น่าขออภัยเด้อ จะมันจะมันเป็นไงมันล่วงไปนั่นน่ะ จ้ะ จ้ะแม่จ้ะ ครับ
เฮ้ย
มาเอารางวัลไหวไหม
ไม่ไหวแล้ว
แม่เดี๋ยวหนูไปเดี๋ยวหนูไปติดให้เด้อแม่เด้อ ครับ
ช่วยด้วย โอ๊ย
เดี๋ยวมันที่หายของหูไว้ เอาไหนดูที่มันจะทำให้
น้องทำดีๆสิ
ตัวนี้ก็ดีเลยเดี๋ยวฮู
เฮ้ย
โดน
เฮ้ย
โดน
เดี๋ยว
เฮ้
แม่เขาแบงค์อะไรมาให้เนี่ย แบงค์การ์ตูนเหรอ
โอ้ ถ้าหาว่าอยากจะใช้แบงค์ห้าร้อยอันนี้เธอต้องนั่งทานแม่จีนโดเรมอนไปใช้ มันเป็นแบงค์ห้าร้อยในอนาคตหรือเปล่าล่ะนะ
น้องช่วยฉันก่อนได้ไหมฉันโดนยิงแล้วเนี่ย
จะเฮ้ย เลือดเต็มเลยเลยนั่นน่ะ เฮ้ย ไป อ่ะ ไปหาไปหาผู้ช่วยก่อน ไม่มีป่ะ ไปหาไปไปหาใครป่ะ ขอช่วยหน่อย ช่วยหน่อยมีคนยิงมีคนยิงช่วยหน่อย เลือดป่ะเลือดเต็มเลย
อีกข้างหนึ่ง
โอ้เหนื่อยคือกันนั่นเนาะ วิ่งไปวิ่งมา
ดำดง เธอช่วยฉันก่อนได้ไหม
ช่วยหน่อย
อะไรเนี่ยตกใจอะไร
เลือดมัน ออกแต่มัน
โอ้ย
เจ้าของรถยอยักษ์คอควายห้า หนึ่งสามเก้านครราชสีมาช่วยขยับรถด้วยครับ
เอาเอาไปไหนไปไหน
ไปขยับรถ
เอา รถใคร
จักแล้วไปก่อนคันเจ้าของเขายังไม่วิ่งมา ล่วงหนาไปก่อน โอ
โอ้โห้
ยดูเถอะ โอ้ยฉันจะช่วยเด้อ ให้ได้ช่วยเอง ใส่หน้ากากก่อน อุ้ยหน้ากากเหม็นอะไรวะ
เหม็นปากเธอนี่ไง
เนี่ย
ระวังทิ่มตานะ
ฉันไม่ใช่คนโง่ขนาดนั้นเนาะ อ๋อ แว่นแค่นี้ใส่ให้มัน ทิมตากูไปเถอะไปเรียนปหนึ่งใหม่ไป
เอ้ย
เอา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  โอ้โห
ลำนงเธอจะช่วยฉันได้หรือยังเนี่ย
อ้าวเป็นแพทย์เนาะ ฉันเรียนจบหมอมาด้วยแก
เฮ้ย
ฉันเรียนรำแล้วฉันก็ไปเรียนหมอมา
นี่ นี่มันเสื้อของหมอนี่
อืม
เจ้าเรียนหมอมาด้วยเหรอ
เรียนหมอมา
รักษาคนนะนะ
หมา ฉันรักษาหมาไปสามตัวแล้ว
อ๋อสามตัวแต่รอดหมดเลย
ตายหมด ตายหมดเลย ไม่เหลือสักตัวหรอก
โอ้โหมัวแต่แต่งตัวฉันตายพอดี
ฉันผ่าเอา เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย
โอ้โหอยู่ๆก็ตกใจ หมอลองฟังเสียงหัวใจฉัน
ไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรเลยวะ
ก็มันไม่ได้เข้าหูเธอเลย
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
มันไม่ใช่วอ
ฮัลโหล โอ้จะจะฟังเสียงหัวใจเธอก่อนนะจ๊ะ
จ้ะ
เต้นจังหวะนี้ฉันชอบเลยเนี่ย
เธอเต้นทำไมเนี่ย
ฉันชอบสนุก เอาหัวใจเธอเต้นจังหวะนั่น
เอาไหนลองฟังใหม่สิ
ลองใหม่เทเอา โอ้ยพี่น้องซอย โอ้ยพี่น้องซอยเถอะนะ ฉันสอบเลยจังว่าเนี่ย ฉันเป็นนางไหเก่า
เอาหมอทำไมเสียงหัวใจผมดังแบบนั้นล่ะ
ฮะ หรือว่า
หมอลองฟังของตรงหมอ หมอลองฟังของตัวหมอสิ
ได้เดี๋ยวฟังของตัวเองก่อน ดังไหม
เจอ เพะ เช เฮ้ย
หมอหมอ ไอ้หมอ หมอ เฮ้ยหมอ เฮ้ย หมอหมอ เฮ้ยหยุด ไปไหนที่น่ะ
พูดอะไรไม่ได้ยินเลย
เอาหูออกก่อนสิ
เอาหูออกข้าจะไม่มีหูฟังอะ
ไม่ใช่ที่ใส่หูเนี่ย
โอ้
หมอจะไปไหนเมื่อกี้เนี้ย
โอ้จังหวะมันเต้นในนั่นเดี๋ยวฉันก็เลยเดิน
โธ่ ช่วยฉันก่อน
ข้าลืมไปเลยแล้วนั่นนะ
หมอเย็บแผลให้หน่อยได้ไหม โอ้ยทำอะไรอ่ะ
ตักแล้ว ยิบอะไรได้ก็ใส่
หมอหมอ หมอเย็บแผลให้หน่อยฉันให้อะไรพูดอะไรไปเนี่ย ฉันงงมาถามแล้วเนี่ย
เจ้าโดน เจ้าโดนยิงมา
ฉันโดนยิงมา
ถ้าอย่างนั้นตัดผมก่อน เอาสั้นมากไหม
เอาสั้นๆเลย เท่าไหร่อ่ะ
ตัดผม โอมไม่เกี่ยวกัน โอมไม่เกี่ยวกันเนาะ ถ้าอย่างนั้น มาเดี๋ยวฉันจะทำอะไรดีนะนะ กินน้ำส้มคั้นไหม
มันคืออะไรอ่ะ
โอ้ ไอ้นี่
อะไร
ที่ดักแมงดา
หมอ ตอนนี้หมอต้องเย็บแผลให้ฉัน
ได้
แต่ว่าฉันกลัวเข็มกลัวเลือดอ่ะ
โอ้
หมอ หาผ้ามาปิดตาฉันหน่อยได้ไหม
ผ่าเนี่ยขอผ่าดึงพี่ หน้าขอผ่าดึง ผ่าเลยก็ได้ผ่าอะไรก็ได้มาพิษตาดึง คนไข้นั้น เออเขากลัวเลือด ขอผ่าดึงอะไรก็ได้ เออนั่นเดี๋ยวฉันจะ กลัวเนี่ย กลัวเลือดนะ
ฮะ
กลัวเลือดนะ กลัวใช่ไหม ดิฉันจะปิดตาให้
ปิดตาให้หน่อย
เนาะ โอ้ทางอันเดี๋ยวฉันจะ เตรียมเครื่องมือก่อนทางอัน
อ่าโอเค
ว่าเลือดมันไหลออกหมดตัวเดี๋ยวจีเดี๋ยวจีตายเอา เดี๋ยวไว้อันนี้อะไรวะ ยากแล้วหรือวะ วางไว้ มาเดี๋ยวที่ปิดตาให้จะได้ไม่เห็น
โอเค
ไม่หรอ
ฉันกลัวมาก
อืม ปึ๊บ ปึ๊บเออคนนี้ก็ไม่เห็น
ปิดไปที่เรียบร้อยครับจะได้ไม่เห็น
เอ้า
ไม่เห็นใครเลยครับทีนี้
อะไรวะเนี่ย
โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ย
ช่วยดัง
เป็น
หมอกลัวความมืด
<laughs>
ใคร ช่วยดึง เอามีดก่อน
เฮ้ย
โอ้ยกลัวป่ะ
หมอหมอ
ขอมีดต้อง
หมอหมอ
มีดกิ้วที่ว่าวางไว้แล้วนั้นน่ะ
หมอหมออยู่หมอหมอ หมอหมอ
มีดเขาไม่ดัง มีดดูไหนเหรอ
ไอ
ขอมีดดึงขอมีด
หมอ หมอหยุดก่อนหมอ เปิดตาสิ
อะไรอีกเลยคือ
หมอจะมาคำหาอะไรเนี่ย
มีดเด้
เดี๋ยวไปหยิบมีดพกผมขึ้นมามันจะยุ่งนะ
โอ้เอามีดพกมาด่านะ
เออผมมี
แน่พกมาแน่
พกมา
มาไกลอะเนาะ
อืม
นั่นก็ต้องพกมานะแต่ถูกต้อง มีดปลายแหลมมาบะ แม่เดี๋ยวเดี๋ยวเธอนะเดี๋ยวเธอนะ
อย่ามาหยิบผิดนะมาหยิบโดนมีดผมมันจะยุ่ง
เออน่ะไม่หายโดนจ้องนะ น่าจะเย็บก่อนดีไหม เย็บหาย ถ้าก็เก็บมีดของท่านไว้ดีๆก็แล้วกัน ดีที่ ดำที่โผล่มาแล้วมันจะยุ่ง เข้าใจไหมน้อง
เฮ้ยหมอ
เอาฉันจะเย็บอันนั้น โอ้ยไม่ต้องกลัวหรอกนะ
เดี๋ยวมันมาโดนมีดอีโต้ผมนะ
นั่นแน่ มีดโกนนะเปล่า
อีโต้หัวตัด
โอ้อีโต้หัวตัด ฉันไม่เคยเห็นเลย ฉันจะเย็บแผลซะก่อนนะแม่นะอย่าเพิ่งชวนหนูคุยชวนหนูหัวเราะอะไรนะ มันจะเย็บแผลให้เขาก่อน อืมเดี๋ยวเดิม แม่มาโคราชก็พกมีดมาดัง แน่แน่คิดได้ละคิดนั่นน่ะคิดไปทั่วที่ทั่วแดน ไปใหญ่ไปแทงแล้วว่าเองคิดกันน่ะ มันจะคิดมันจะคิดกันไปใหญ่ไปแทงเลยอ่ะ
หมอ
แกไม่เอา
หมอเลย
เก็บไม่หายดีคือกันนั่นแหละมีดนั่นน่ะฉันไม่เคยเห็นแล้วฉันจะไปพลาดเห็นช้า
หมอหมอเลย เลยแล้วหมอ
แน่จบเรียนหมอมาพอเรียนล้ำปื้อพอฉันก็เรียนหมอตอนฉันก็เย็บได้แต่หมาทำหมันอะไรเงี้ยเออทำได้
อืม หมอเลยแล้ว ยังไม่หยุดด้วย
แต่ว่า ผู้ชายคนนี้จะต้องรักษามีดเขาไว้อย่างดี
อืม
ถึงจะว่ากำกายมีดเขายังไง น่ารักค่ะ กัดได้ออกเอาเป็นไกลก็มีนี่หว่า ฉันกัดออกแล้ว เอา โอ้ ขอโทษเด้อ
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้นี่เย็บไปแล้วลืมฉีดยาชาฉีดใหม่ก่อน เย็บไหมกี้เนี่ย
เจ็บ
โอ้แล้วท่านโดนยิงอะไรด้วยละแผลเวอะเลยนั่นน่ะเต็มตัวเลยน่ะ
ฉันโดนยิงแค่ขาขวานี่แหละ
อ๋อแล้วทำไมเย็บมาขนาดนี้เลย
ก็หมอได้เย็บอะไรขนาดนี้แล้วติดคุยซะด้วย เย็บไปคุยไป เคลียร์เรื่องพาไปตาก่อน
อ๋อจะจะพูดอะไร แกจะพูดอะไรพูดให้มันรู้เรื่องเถอะ เอาที่เขารอฟังน่ะนะ
ไม่มีอะไร
ไม่เป็นไรรถฉันเย็บไอ้ เว้นไว้แล้ว
เว้นอะไร
เว้นในที่เอ็ง เน็บมีดมาน่ะนะ ไม่ต้องกลัวหรอก ฉันเว้นให้แล้ว
โอเค ฉันเสร็จหรือยังเนี่ย
ไปแล้ว
อ่ะงั้นฉันไปแล้วนะ
อ๋อจะไปไหน
เอาเธอจะไปแล้ว
ไปไหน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 พูดให้มันดีๆนะตรงนี้ออกยากนะฉันพยักหน้าทีเดียวนะเขารวบเธอนะ
จะ
ฉันจะพูดให้ฟัง
ฉันจะไปแล้วเธอจะมาห้ามฉันทำไมเนี่ย
เธออยากให้ ฉันเด็ดขาดกับเธอไหม หืม
ไหนลองสิ
ฉันจะเด็ดขาดกับเธอแล้วฉันไม่อยากใจร้ายกับเธอนะฉันฉันจะพูดให้ฟังนะ ฮะ เอาล่ะเดี๋ยวฉันเก็บของก่อนรอฉันจะคู่หนึ่งอ่ะเธอเอานี่ไปเก็บไป อยู่อยู่ด้วยกันใช่เห็นมันได้ดึง
เธอพูดอะไรอ่ะ เธอพูดอะไรอ่ะ
บอกว่าอยู่ด้วยกันเนี่ยใช่เห็นมันได้เห็นมันแดงเรื่องใช่อะไรนั่นน่ะ ก็ฉากนี้มีเธอแต่ฉันอยู่สองคนนะฉันจะใช้ฉันไม่ใช่เธอฉันจะหายไปใช่หมาตอนไหนแล้วเนี่ย
อ๋อ
ช้างของโคราชเวลาฉันใจดีฉันดีใจหายนะฉันพูดให้ฟังนะ เวลาฉันใจร้ายเด็กขาเป็นขานะฉันพูดให้ฟัง
ฉันจะไปแล้วดำดงโอ้ย โอ้โหกูตกใจมาก
เธอกลัวปืนนะ
กลัวแล้วสิ
เนี่ย เอาไว้ไปพกอ่ะ
ไม่เอา ฉันมีมีดอิโต้หัวตัดอยู่แล้ว
เธอใช่เห็นมันถูกวิธีนะอีโตถือนะ ถ้าเธอใช้ไม่ถูกวิธีนะเธอจะโดนแบบนี้เด้ โต๊ะใส่ปืนฉันนะ
ไม่ใช่
ฉันโหดละฉันโหดละ เธอรู้ไหมในคนตะบ้านเองฉันเนี่ย ฉันพยักหน้าพี่อืมเนี่ย เธอโดนนะเธอโดนรวบเลยนะ ฉันพูดให้ฟังเธอทำตั้งแต่ดีๆนะได้รู้ใครใหญ่
อุ้ย โอ้ย
เดินไป เดินไปดีๆให้มันรู้เรื่องใช่เลยให้มันแดงเรื่อง ไปเลยเด้อเดี๋ยวมาใหม่เด้อ